เรานัดกัน เจอเจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักรจันทร์ ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝันดาวสดใสเด็กสวยงาม
ในช่วงเกือบเดือนที่ผ่านมามีฝนตกหนักทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายไร่นาก็เช่นเดียวกัน ที่จังหวัดสุโขทัย มีน้ำเจิ่งนองอยู่ทั่วไปเพราะว่าน้ำจากภาคเหนือไหลลงมาค่ะในขณะเดียวกันที่นี่ก็ฝนตกเกือบทุกวันอยู่แล้ว ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ซึ่งมีโบราณสถานอายุหลายร้อยปีก็กลัวว่าจะมีปัญหาด้วยเพราะว่าแม่น้ำยมกำลังไหลหลากลงมาอย่างรุนแรงค่ะ วันนี้เด็กหญิงเดือนแห่งหมู่บ้านพระปรางจะพาเราชมศรีสัชนาลัยและวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นจากกระแสน้ำด้วยค่ะ นี่คือเดือนค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า บ้านอยู่ในเขตกำแพงเมืองโบราณศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย เดือนเติบโตขึ้นมาพร้อมกับได้ใกล้ชิดกับโบราณสถานมากมาย นับร้อยๆแห่ง เรียกได้ว่า เห็นสิ่งก่อสร้างเก่าแก่อายุนับร้อยนับพันปี นับตั้งแต่เริ่มลืมตาขึ้นดูโลกเลยทีเดียว เดือนพามาที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงเป็นแห่งแรกเลยค่ะ ชื่อวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง ฟังดูยาวมากนะคะ ชาวบ้านมักจะเรียกสั้นๆว่าวัดพระปราง
ค่ะ นี่คือทางเข้า ค่ะ ค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาดูตรงนี้ก็ถ่ายรูปตรงนี้มาก
วัดนี้มีซุ้มประตูแบบเขมร
เพราะว่ามันแปลกมันเป็นเหมือนพวกศิลปะสมัยพวกเขมรพวกขอมเนาะ
เรียกว่าศิลปะแบบบายน หมายความว่ามีอายุไม่น้อยกว่า
ค่ะ
แปดร้อย ปี
สวยดี
เก่าแก่กว่าเมืองสุโขทัยอีกค่ะ
ค่ะ
องค์เบ้อเร่อเลย
ค่ะ
แล้วหนูเคยขึ้นไปข้างบนนู้นหรือเปล่าคะ
เคยค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง
หนูลืมตากันยัง
ถือเป็นวัดใหญ่มากในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ ทุกอย่างที่เห็นนี้ส่วนใหญ่เป็นของเก่า
ค่อยเหมือนกับพระที่
อาจจะมีการซ่อมแซมบ้างเล็กน้อย เพื่อไม่ให้หักพังลงมาเสียหาย
คิดเหมือนกันว่าหนูคิดว่ามันเป็น
คิดว่าพระนี่มีลักษณะเด่น ยังมีพระองค์อื่นอีกนะ
เหรอ ตอนเดินเข้ามานึกว่ามีอยู่องค์เดียวแต่จริงๆมีหลายองค์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
วัดพระปรางอยู่ใกล้บ้านของน้องเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่วนมากน้องเดือนเนี่ย มาทำอะไรบ้างที่วัดเนี่ยค่ะ
มาทำบุญค่ะ แล้วก็มาไหว้พระมาเล่น
มาเล่นในวัด มาเล่นอะไรกันล่ะคะ
เล่นซ่อนหาค่ะ
แล้วหนูไปแอบที่ไหนท่าทางคงจะมีที่ซ่อนเยอะเนาะพี่นกว่าอืมอืมที่ซ่อนประจำของหนูอยู่ตรงไหนล่ะ
ค่ะ อยู่ตรงนั้นค่ะ
ตรงไหนคะ
ในนั้นนะคะ
ซอก
ซอกแล้วเลี้ยวทางนี้ค่ะ
เออมันเป็นอะไรคะ
มันคล้ายๆกับห้องลับหรือห้องค่ายกล
อุ้ยเข้าไปก็อาจจะออกมาไม่ได้เดี๋ยวเจอค่ายกลพิเศษ
ไม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่มีอะไรน่ากลัว
บรรดาพระที่มีตั้งหลายองค์ตรงนี้หนูชอบองค์ไหนมากที่สุดล่ะคะ
ชอบองค์นี้แต่ชอบองค์นั้นมากกว่าค่ะ
เออแล้วหนูคิดว่าต่างกันยังไงทำไมถึงชอบต่างกัน
เพราะ พระองค์นี้มีท่าทางเคร่งขรึม แต่ว่ามีการมีความสง่าผ่าเผย
อืม
แต่องค์นี้มีลักษณะการเดินที่งดงาม
อ๋อเขาเรียกว่าปางลีลาใช่ไหมคะลีลาคือกำลังจะเดิน
ค่ะ
ทำไมหนูชอบองค์นี้ล่ะคะ ว่าสวยงาม
นี่ไงคะพี่นกพระพุทธรูปที่หนูบอก รูปร่างลักษณะท่าทางท่านดูกระฉับกระเฉงแล้วก็ท่าเดินท่านดูงดงามค่ะ แล้วหน้าท่านดูน่ารัก
อ๋อ
เหมือนคนรักเด็กแล้วก็ยิ้มตลอด แต่เสียดายเศียรของท่านหายถูกตัดไปแล้วก็แขน
พระปูนปั้นปางลีลาหรือกำลังเดินนี้
และมือของท่านก็
ถ้าคนไม่คุ้นเคยไม่เคยมา
ชำรุดแล้วก็หักไปค่ะ
ก็จะมองไม่เห็นค่ะ เพราะว่าตอนเดินเข้าเสาวิหารจะบังเอาไว้
มันหนูไม่โดนของนะอาจจะหักก็ได้เนาะเพราะว่ามันลายมัน
ต้องมองหาทางด้านขวาของพระประธานองค์ใหญ่
ถ้าเกิดเป็นรอยหักมันน่าจะมีโค้งๆบ้างค่ะ
สวยงามสมคำร่ำลือจริงๆค่ะ
หน้าตาของท่านดู งดงามค่ะ
เนาะยิ้มเลย
ดูอิ่ม
อืมใช่ใช่
นอกจากความใหญ่โตเก่าแก่ของอาคาร ความงามของพระพุทธรูปแล้ว ยังมีลายปูนปั้นที่สวยงาม ที่บริเวณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง
ค่ะ
หรือวัดพระปราง
มีพญานาคอยู่ข้างหลังด้วย
ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยด้วย
นาคปรกอืมใช่ใช่มีท่าทางเหมือนกับเคยมีลวดลายอะไรสวยๆเนาะ
ค่ะ
ว่าแต่เดี๋ยวพี่นกสงสัยว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของศรีสัชนาลัยสมมติดูจากแผนที่ไม่รู้หนูดูสมมติว่าอย่างเงี้ยอ่ะเราอยู่ตรงไหนคะ
วัดพระปรางอยู่ เอส หนึ่ง ค่ะ วัดชมชื่นอยู่ เอส สอง ค่ะ
เมืองศรีสัชนาลัยโบราณ
ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ
อยู่ริมฝั่งแม่น้ำยมค่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้มีสะพานด้วยค่ะ
ดูในแผนที่
งั้นก็ต้องไปดูฝั่งนู้นอยู่แล้วแม่น้ำยมน่ะอืม
ก็คือเส้นทึบสีน้ำเงินนี่เอง แม่น้ำไหลลงทางใต้และวกกลับทางเหนือ
โอ้แสดงว่านี่เราแม่น้ำโอบล้อมสองด้านเลยเหรอคะ
ที่ตั้งของวัดพระปราง
ค่ะมีด้านด้านนี้กับด้านนี้ค่ะ
จึงเหมือนกับแหลม ที่มีแม่น้ำยมโอบล้อมเอาไว้
แต่ด้านนี้มีสะพาน
มีสะพานก็ต้องไปดูสะพานอยู่แล้วอืมค่ะ
วัดพระปรางอยู่ใกล้แม่น้ำยม
แล้วมันส่งผลยังไงบ้างไหมคะเวลาน้ำขึ้นมามากๆเนี่ยมันขึ้นถึงตรงไหน
หน้าวัด มีสะพานแขวน เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะคะ
ขึ้นถึงตรงต้นมะละกอค่ะ
เนาะสูงขึ้นมาใช่ไหมบ้านเรือนเสียหายไหมคะหรือเป็นยังไงมั่ง
ก็เสียหายเป็นบางหลังค่ะ
อืม
แล้วกลับไปหลังบ้าน
อ๋อมันถึงอ้อมน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ดูจากทางนี้แล้วสวยดีเนาะ
นอกจากวัดพระปรางแล้ว
น้ำไหลลงน่าดูเลย
ยังมีโบราณสถานเก่าแก่อีกมากที่ตั้งอยู่ริมน้ำยม ช่วงนี้ฝนตกหนัก แม่น้ำไหลแรง
เครื่องก่อสร้างอะไรต่ออะไรพวกโบราณสถานนะคะ
จนกัดเซาะตลิ่งพังลงน้ำเกือบตลอดเวลา
ก็ทำให้ตลิ่งพัง
อืม
แล้วก็กระดูกที่ขุดมาเป็นเวลาสองเดือนก็ต้องกลบทิ้ง ต้องกลบค่ะ
เหรอแถวไหนล่ะคะ
แถวในวัดชมชื่นค่ะ
ใกล้ๆกับวัดพระปรางมีวัดชมชื่นตั้งอยู่ เดือนบอกว่าน้ำกำลังเซาะตลิ่ง เหลืออีกไม่กี่เมตรก็จะทำให้เกิดอันตรายได้
อย่างเวลาก่อนที่จะเข้าไปดู
ค่ะ <laughs> ไม่แน่ค่ะ
คนงานกำลังทำงานกันอย่างหนักเพื่อป้องกันตลิ่งพังลงไป เพราะอาจจะมีผลต่อโบราณสถานและโครงกระดูกมนุษย์โบราณค่ะ บริเวณนี้ถูกน้ำกัดเซาะมาก โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนสิงหาคมและกลางเดือน ตลิ่งถล่มลงน้ำยมอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ ต้องมีคนงานและเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด คนงานของกรมศิลปากรที่อุทยาน
น้ำก็เซาะเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ
ศรีสัชนาลัย
ทุกวันไหมคะเป็นยังไงคะวันต่อวัน
กำลังช่วยกันตอกไม้ลง เพื่อวางกระสอบทรายไว้กั้นคลื่นแม่น้ำยม
ถ้าถ้าช่วงน้ำน้ำขึ้นเนี่ย มันก็จะเซาะ
ซึ่งกำลังกระแทกดิน
เอ่อเป็นระลอกระลอกเข้ามา
ปีนี้น้ำแรงมาก
แต่ช่วงนี้น้ำมันขึ้นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูตลอดเวลาแล้วก็
ทำให้ดินพังทลายไปหลายเมตรแล้ว นี่คือหัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
เพราะบางจุดอาจจะไม่แข็งแรง
เดือนเรียกว่าคุณอาอเนกค่ะ
ทรายอาจจะหลุดลงน้ำอย่างอย่างช่วงนี้มีการ
กำลังดูแลการทำงานของคนงานอยู่
เริ่มซ่อมบางส่วน
อืม เห็นเห็นน้องเดือนบอกว่ามันมัน เซาะเข้ามาเรื่อยๆตั้งนานแล้วเหรอคะ
ตั้งนานคือคือในประวัติเนี่ยผมเชื่อว่ามันคงเซาะตั้งแต่สมัยที่เป็นเมืองเฉลียง
อืม
ก็คงประมาณสักเอ่อ แปดร้อยเก้าร้อยปีเมืองเฉลียง มันเซาะจนผนังพวกนี้พังลงไป
ฮะ
เมืองก็เลยย้ายไปอยู่ตรงแก่งหลวง
ต้องคอยดูแลใกล้ชิดตลอดเวลาเลยไหมคะช่วงเนี้ยค่ะ
ฮะตลอดเวลาเพราะว่าที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ประจำ คอยรายงานระดับน้ำให้ให้ทาง เอ่อผมทราบ ถ้าถ้าทราบระดับน้ำขึ้นสูงเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะ เตรียมคนมามารอที่จะ เอ่อตอกหลักพวกนี้
อืม
แล้วก็เอาทรายเนี่ยลงกั้นตลิ่งเป็นแนวไว้นะ
อืม
แต่ว่าเอ่อ จริงๆแล้วเราก็ต้องดูดูทุกวัน
เมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีน้ำเอ่อล้นตลิ่ง ทำให้แผ่นดินทรุดตัวพังลงไปมาก เมื่อน้ำลดเล็กน้อย ก็พบโครงกระดูกเด็กและผู้ใหญ่สองโครง บริเวณตลิ่งแม่น้ำยม ภาพนี้บันทึกโดยเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่ศรีสัชนาลัยค่ะ น้ำกำลังจะขึ้น ทุกคนต้องทำงานทั้งวันทั้งคืน เพื่อขุดค้น ตัดแท่นดิน และยกโครงกระดูกโบราณอายุหลายร้อยปีขึ้นหนีน้ำ ที่เห็นนี้บริเวณที่เคยพบโครงกระดูกถูกน้ำยมท่วมมิดไปแล้ว จากตลิ่งเพียงห้าเมตร
ฮะฮะ
คือหลุมขุดค้นโครงกระดูกโบราณ
อ่าหลุมขุดค้นที่เราพบโครงกระดูก อายุประมาณพันปีเศษนะฮะทั้งหมดเนี่ยจะมีสิบสามโครง แต่ว่าเนื่องจากน้ำมันเริ่มขึ้นมามากเราก็เลยต้องป้องกันโดยใช้ทรายถมทั้งหมด เอ่อเป็นช่วงลงไปทำงานนะฮะ อันนี้จะมีสองหลุมนะฮะปกติเอ่อด้านโน้นจะเป็นหลุมที่หนึ่งขนาดห้าคูณห้า แล้วนี่หลุมที่สองจะเป็นสองหลุมแต่พอดีโครงกระดูกเนี่ยบางโครงเนี่ย เอ่อ หัวเขาเนี่ยยื่นเข้าไปในผนังหลุมซึ่งเป็นแนวดินเราก็เลย เปิดให้ชนกันทั้งหมด สิบสามโครงฮะ แล้วก็เหนือชั้นโครงกระดูกขึ้นมาเนี่ยก็จะมีกลุ่ม โบราณสถานที่เป็นอิฐ ซึ่งคงจะเป็นช่วงสมัย ที่ได้รับอิทธิพลเขมรเข้ามา
นี่เราถมเพราะว่าปัญหาที่เราป้องกันเรื่องน้ำท่วมขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่ฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ถมเนี่ยถ้าเกิดตลิ่งมันพังเนี่ย น้ำก็จะทะลักเข้ามาในหลุมเนี่ยมันก็จะทำให้ กระโครงกระดูกหลักฐานต่างๆทั้งหมดนี้ก็จะลงแม่น้ำไปหมด
ตอนที่ตอนที่ยังไม่ได้ถมยังไม่ได้ปิดหลุมไว้เนี่ยน้องเดือนได้เห็นไหมคะ
เห็นโครงกระดูกเด็กแล้วก็ทารกค่ะ
อืม
เด็กทารกตัวมันขนาดนี้
อืม
แล้วก็ เด็กวัยประมาณอนุบาลขนาดนี้
อืมแล้ว
แล้วก็ หญิงมีครรภ์ก็มีค่ะ
หลังจากนี้สมมุติว่าผ่านพ้นภาวะวิกฤตนี้น้ำไปแล้วเนี่ยหลุมนี้ต้องเปิดใหม่ไหมคะหรือต้องไงคะ
ครับ เอ่อต้องเปิดใหม่ฮะเพราะว่าเรามีโครงการที่จะจัดเอ่อแสดง โครงกระดูกเนี่ยเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปได้ได้เข้ามาชม
อืม
นะฮะ แล้วก็สร้างอาคารคลุมแล้วก็ภายในอาคารนี้ก็จะมี เอ่อข้อมูลเกี่ยวกับ ยุคต้นๆของสุโขทัย แล้วก็เรื่องราวของโครงกระดูกทั้งหมดจะอยู่ในอาคารหลังที่จะสร้างใหม่เนี่ย
ที่ที่บอกว่า จะเปิดหลุมแล้วก็สร้างอาคารนี่จะอีกนานไหมคะ
สัก ปีสองปีคงจะเสร็จฮะตอนนี้กำลังออกแบบอยู่
อืม อ่า แล้วแล้วอันนั้นล่ะคะพี่
อันนี้ที่พบ หลังจากน้ำท่วมครั้งแรก
เดี๋ยวมาดูโครงกระดูก
ฮะ
เป็นโครงกระดูก
เด็กและผู้ใหญ่
เป็นโครงกระดูกเด็ก
ที่ยกขึ้นมาจากแม่น้ำยมกันใกล้ๆนะคะ
กับผู้ใหญ่ เด็กนี่คงอายุไม่เกินสิบสี่ปีเพราะว่าเขามีฟันแท้แล้วแล้วก็
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ฮะ
เป็นโครงกระดูก
เป็นโครงกระดูกเด็ก กับผู้ใหญ่ เด็กนี่คงอายุไม่เกินสิบสี่ปีเพราะว่าเขามีฟันแท้แล้วแล้วก็ ลักษณะฝังนี่ฝังตะแคง ที่วางนี่วางตามทิศทางเดิมที่ที่อยู่ข้างล่างริมตลิ่งแม่น้ำนะฮะ แล้วก็
คือ
คือหันหัวไปทางทิศตะวันตะวันออกเด็กเนี่ย
อ่า
ผู้ใหญ่หันหัวไปทางทิศตะวันตก
ค่ะ
แล้วคงจะฝังพร้อมกันเพราะว่า ไอ้แนวกระดูกเนี่ยชนกันและอยู่ในระดับเดียวกัน
โครงกระดูกเด็กอายุประมาณสิบกว่าขวบ
ถ้ามันมีหลักฐานอย่างนี้มันก็เท่ากับว่า
และผู้ใหญ่ซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ก่อนจะสร้างสุโขทัยเนี่ยก็มีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นี่แล้ว
มีอายุประมาณเก้าร้อยปีค่ะ
แล้วอย่างกรณีที่พวกปรางหรืออะไรที่
การพบโครงกระดูกโบราณที่นี่เจ้าหน้าที่กรม
ที่มีลักษณะขอมลักษณะอะไรก็คือ
อืม
ก็คือ
ศิลปากรคาดว่า
ช่วงพันเจ็ดร้อย
ใต้แผ่นดินบริเวณนี้เมื่อหลายร้อยปีก่อน
พศพันเจ็ดร้อย สมัยชัยวรมันที่เจ็ด
คงจะเป็นสุสานของมนุษย์โบราณ
แล้วเราจะเอาอะไรยกขึ้นมา
เอ่อช่วงที่เอาขึ้นมาเนี่ยก็ตัดดิน เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างที่เห็นเนี่ย แต่ว่าให้ลึกลงไปสักห้าสิบเมตรเพื่อว่า ใต้โครงกระดูกอาจจะมีโบราณวัตถุหรือมีอะไรที่สำคัญอยู่อยู่ใต้นั้น มันก็จะไม่ได้ถูกตัดทิ้งไว้ในน้ำ เพราะว่าหลังจากตัดขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่าน้ำได้ท่วม ตรงที่พบโครงกระดูกอันนี้แล้ว
พี่นกเคยคิดอย่างนี้เพราะว่าพี่นกไม่นึกว่ายกมาแล้วเอามาตัดจัดใหม่ หนูคิดอย่างนั้นหรือเปล่าไม่คิดเพราะหนูเคยเห็นในนั้นอยู่แล้วนะ
ไม่
อืม
วัดชมชื่นประกอบด้วยวิหารเจดีย์และมณฑป
ไม่ค่อยเหมือนกับที่วัดพระปรางเนาะ ค่ะว่าอะไรที่ต่างกันบ้างที่พี่นกเห็นแล้ว
ก่อสร้างด้วยศิลาแลงทั้งนั้นค่ะ
คือ โบสถ์ค่ะ
อืมอันนี้ยังปิดอยู่เลยเนาะ
โบสถ์ที่วัดพระปรางสูงค่ะ เด่น แล้วก็องค์พระใหญ่กว่า แล้วก็เห็นหน้าพระชัดเจน
อืมอันนี้ไม่มีแล้วเนาะ
ค่ะ
อืมกร่อนไปแล้วสงสัยซ่อมเฉพาะช่วงอก
ค่ะ
กับช่วงท้อง อืมพี่นกว่าเป็นปัญหาเดียวกันล่ะก็คือคนมาเจาะ เพราะนึกว่าจะมีของมีค่าข้างในเป็นไปได้ไหม
อาจเป็นไปได้
เนาะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการสึกกร่อนตามธรรมชาติก็ได้
เบาเบา เบาเบาหน่อยได้ไหม หากจะผ่านไหลไป ขอแค่เบาเบา ดูแล ดูแลหน่อยได้ไหม อย่าเพียงแค่ผ่านไหลเลยไป ฝากให้ช่วยดูแล เพราะที่แห่งนี้มีตำนาน เพราะที่แห่งนี้มีการเวลา กี่ร้อนกี่ฝน กี่คนชรา เล่าต่อต่อกันมา คือความทรงจำ
นี่ไงพี่นกที่เราขี่รถจักรยาน
อือฮึ
มาตรงนี้แล้วก็แล้วก็เข้า เราจอดรถเราก็เข้าไปวัดพระปราง
อือฮึ
เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดของศรีสัชนาลัย
เราก็ไปเจอ
เดือนพามาที่ศูนย์ข้อมูล
ซุ้มพระร่วง
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยค่ะ
แล้วจะเจอซุ้มพระลือด้วย
อ๋อที่พวกเราเดินเดินกันก็คือเดินเข้ามาทางนี้
มาดูแผนผังซึ่งจำลองพื้นที่ทั้งหมดเอาไว้
ใช่ค่ะ แล้วเราข้ามสะพาน
พอดูจากสะพานแล้วก็คือมองไปทางนู้นได้ใช่ไหมคะแล้วมันก็ไหลลงมาตรงนี้ตอนนี้เป็นอะไรคะ
ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำเหมือนกันแต่ว่า
อือฮึ ตื้น
ตื้นเขินมาก
อืมแล้วมันก็ไหลมาติ้งติ้งติ้ง
ไหลมา ยาวมาถึงนี่แต่ว่านี่คือวัดชมชื่นตรงนี้
ก็คือที่เราไปดู
แล้วก็ ตอนที่น้ำท่วมตอนพายุเอมี่มันก็ ทำให้ตลิ่งตรงวัดชมชื่นพัง
แล้วอีกร้อยปีข้างหน้า
อีกร้อยปีข้างหน้าคงจะเกือบถึงวัดน่าดูเลย
อืมหนูไม่นึกว่าร้อยปีข้างหน้ามันจะพัดมันจะหมดไปเลยใช่ไหมคะ
ไม่นึกค่ะ
แสดงว่าอยากให้วัดชมชื่นอยู่ไอ้เลขห้านี่มันแปลว่าอะไรอะคะ
แปลว่าที่นี่เนี่ยคือวัดชมชื่นนะถ้าเราไม่แน่ใจว่าเลขห้าคือวัดชมชื่นเราต้องไปตรวจในใบ
อ๋อที่เขาบอกไว้
ที่เขาให้บอก รู้สึกว่าแรงขึ้นค่ะ
อย่างดูที่แก่งหลวงเนี่ยมันเป็นยังไงมัน น้ำมันคล้ายๆกับว่าอย่างเคยเป็นหินอยู่นี่ใช่ไหมมันท่วมจนพ้นไปเลย
ค่ะไม่ไม่เห็นเลย
อืมพูดถึงวัดชมชื่น เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามจะถมถมถมเอา เอากระสอบทรายมาเพื่อจะไม่ให้ดินถล่มลงไป หนูคิดว่ามันจำเป็นยังไงที่ต้องรักษาที่นี่ไว้คะ
เพราะว่า กลัวจะ ในกระดูกนี่คะกลัวจะทรุดลงไป
อืม
ตามน้ำ
อืมพี่นกเวลานึกถึงโบราณสถานต่างๆเนี่ย มักจะนึกถึงว่าที่มันเป็นที่เก่าๆบางทีอาจจะปรักหักพังบ้างแต่หลายคนก็อยากจะให้มันซ่อมใช่ไหมคะแล้วหนูคิดยังไงล่ะคะ
ค่ะ เราควรจะเอา ให้ผู้ชำนาญมาซ่อม
อืม
แล้วก็ เอาสิ่งที่เกือบเหมือนแบบคล้ายๆ คล้ายๆกันมา มาติดหรือว่ามาปะ
น้องเดือนคิดว่าวิธีการที่จะป้องกันให้ได้ผลที่สุดเลย ที่จะไม่ให้วัดชมชื่นแล้วก็โครงกระดูกเนี่ยไหลตามน้ำไปเนี่ยใช้วิธีไหนดีคะ
ก็คือต้อง เอาทรายละเอียดกลบกระดูก แล้วก็ต้องสร้างผนังผนังด้วยหินกั้นริมตลิ่ง
อ่าเป็นผนังกั้นน้ำริมแม่น้ำยม มันอาจจะแก้ปัญหาได้
วันนี้แม่น้ำยมค่อยๆลดระดับลงบ้างแล้ว
แล้ว
ทุกคนโล่งใจไปส่วนหนึ่งแต่ฟ้าฝนบ้านเราไม่ค่อยจะแน่นอนเลยค่ะ
ฝนก็ยังตก ตก
ไม่มีใครทราบว่าเหตุการณ์อันน่าตื่นเต้นและน่าเป็นห่วงอย่างที่ผ่านมานี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ และจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง
น้ำนี่ยิ่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นเหรอฮะ
ก็มีส่วนเยอะค่ะ แต่ส่วนใหญ่น้ำจะไหลมาจากทางเหนือมาก
ถึงแม้บ้านเราฝนไม่ตกก็อาจจะน้ำเยอะ